คะเรื่องของหน้ากากอนามัยก็ยังต้องบอกว่ายังไม่ได้หาง่ายๆ
อืม
คุณหมอก็เลยบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ป่วย
ครับ
ให้ใส่หน้ากากอนามัยที่เป็นผ้าแล้วซักได้อะ
หน้ากากผ้าเหรอ
อันเนี้ยใช้ได้แต่เดี๋ยวนี้คือมีหน้ากากผ้าลงยันด้วย
นี่ผมมีเดี๋ยวหาก่อน
แล้วลงอาคมหรือยังอันนั้นน่ะ
มียันเรียบร้อย
นี่ค่ะคือของหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมหน้ากากณปัดตลอดสู้โควิด
หน้ากากผ้า นี่ฮะ นี่
-19
หลวงพี่น้ำฝนเนี่ยฝากคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเรามา
ค่ะ
บอกว่าเอามาให้ภาคภูมิกับเขมสอนหน่อย
ค่ะคุณภาคภูมิต้องเอาไปซักให้ก่อนแล้วค่อยจะใส่
แต่ยังปัดไม่ได้
ค่ะ
เพราะยังไม่ได้ปลุกเสก <laughs> เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง
คือ <laughs> ด้วยความเคารพหลวงพี่นะคะคือคนก็ถามเหมือนกันว่าโอ้ยอาศัยจังหวะช่วงโควิด
ครับ ครับ
-19 ช่วงคนขาดแคลนหน้ากากอนามัยแล้วทำมาขายเนี่ยอันละ59 บาทอะฉวยโอกาสช่วงเวลานี้หรือเปล่าอันนี้ขออนุญาตหลวงพี่นะคะคือมีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้จริงๆ
ครับ มาทำกึ่งๆเหมือนลักษณะวัตถุมงคลหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่แต่หลวงพี่บอกแบบนี้ค่ะในทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะบอกว่าแนวคิดการทำหน้ากากไม่ได้มีอะไรมากเบื้องต้นก็คืออยากช่วยแก้ไขเรื่องของหน้ากากที่มันขาดแคลนในช่วงนี้ทางวัดไผ่ล้อมเลยทำหน้ากากผ้าณปัดตลอด
ครับ
ชนิดของหน้ากากอนามัยก็คือเป็นผ้ามัสลินอย่างเหมาะสม
ครับ
นำมาใช้แทนหน้ากากอนามัยได้รับการยอมรับจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และกรมอนามัยมีการตัดเย็บแบบมีช่องสำหรับใส่แผ่นกรองอากาศเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะนี่นะคะ
ใส่ฟิลเตอร์ได้
ถูกต้องค่ะหน้ากากเนี่ยนะคะทำจากผ้าฝ้ายมัสลินชื่อณปัดตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ
มีที่มาค่ะมาจากตำราโบราณ ในการปัดเป่าสิ่งไม่ดีณเนี่ยอดทนหมายถึงอดทนต่อโรคร้าย
ครับ
ยันมงกุฎพระพุทธเจ้าถือเป็นยันครอบจักรวาล คุ้มครองป้องภัย ยันพระเจ้าห้าพระองค์สรรพคุณคือไล่โรคภัยไข้เจ็บ ท้าวเวสสุวรรณถือเป็นราชาแห่งโชคลาภอันนี้คือยันต่างๆที่อยู่บนหน้ากากอนามัยนี้นะคะเราก็แยกให้ดูนะคะว่าอันไหน
ครับ
มีความหมายยังไงบ้างตามนี้เลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ
นี่ฮะ
ก็มารวมกันไว้สู้กับโควิด -19 คือ
โอ้โห
หลวงพี่น้ำฝนท่านบอกว่าคือหน้ากากอนามัยผ้าแบบนี้คือใช้ได้อยู่แล้วใช้ได้จริงแล้วก็ที่มีการลงยันเหมือนกับเป็นแบบเรื่องของทางใจอะ
ครับ
ที่พึ่งทางใจอะไรแบบนี้ด้วยให้มีกำลังใจในการสู้โรคร้ายอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
นำไปซักได้หลายครั้งนะคะแล้วก็นอกจากกันเชื้อโรคพกไว้เป็นมงคลได้ด้วยนะคะหลวงพี่บอก
อ๋อใช่ฮะโอ้โหยันเต็มเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะชิ้นละ59 บาทค่ะ
ครับ
คือยันนะปัดตลอด คือปัดยังไงชื่อก็บอกแล้วปัดตลอดสิ่งต่างๆนานาเนี่ยตรงกลางสุดเลยสำคัญสุดก็คือยัน ของพระเดชพระคุณเป็นยันนะเมตตา นั่นเองแล้วสุดท้ายก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณ มาคอยปกปักรักษาเป็นบริวารแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบทป้องกัน10ทิศ บท7ตำนานบท12ตำนานนี่คือการบทสวดมนต์ต่างๆเพื่ออะไรเพื่อเป็นฝันและกำลังใจเข้าสู่ เขาเรียกว่ามงคลวัตถุนั่นเองผ้าอันนี้นะครับ โยมใช้ได้ตลอด โยมเอาไปซักไปอะไรให้มันมีเขามีวิธีซักอะไรหมดทุกสิ่งทุกอย่างสามารถใช้จริงได้ตลอดเวลานี่ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาให้เย็บแค่2อันก็ใช้ได้แล้วแต่อาตมา ใช้3อันเลยครับแล้วแถมยังมี ช่องนี่ครับสอด ช่องนี้สอดนะฮะสอดแผ่นกรองได้อีก
หลวงพี่น้ำฝนบอกว่าจะนำออกมาให้บูชาวันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนะคะเสาร์หน้าค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีการสวดทำพิธีแบบปิดในวิหาร
อืม
ถือว่าเสาร์หน้าเนี่ยเป็นเสาร์ห้าเป็นวันมงคล
ครับ
ตอนนี้คนจองเยอะเลย
อา
กำลังเร่งผลิต ให้ทันกับที่ญาติโยมสั่งจองเข้าไปเป็นจำนวนมาก
อืม ก็ต้องปลุกเสกก่อนด้วย
ใช่ค่ะอันนี้คือยางแน่เลยที่คุณภาคภูมิเอามา
นะครับ อันนี้ยังฮะเดี๋ยวรอเนี่ยเสาร์28มีนาคมปลุกเสกเสร็จปุ๊บก็เนี่ยฮะเอาไปบูชาไปสวมได้เลยนะครับ
ยังไม่ได้ปลุกเสก ค่ะ
คุณสุดปรีดาก็ถามหลวงพี่น้ำฝนว่าท่านไม่กลัวมองว่าอาศัยกระแสของโควิด -19 เนี่ยมาทำวัตถุมงคลขายเหรอ
อืม
ให้สั่งจองแบบนี้นะครับคือหน้ากากผ้าเนี่ยไม่ได้เป็นสินค้าควบคุมนะอันนั้นเขาหน้ากากอนามัยใช่ไหมของทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ค่ะ ใช่ อันนี้เป็นแบบผ้าหลายคนทำหลายคนทำขายเหมือนกัน
ใช่ นะครับหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าถ้าจะอาศัยกระแสเนี่ยทำไปนานแล้วนะแต่ทำตอนนี้เพราะต้องการบรรเทาปัญหาการขาดแคลนหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนด้วยการใช้หน้ากากผ้า
ค่ะ
แล้วชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาจะได้มีรายได้ตอนนี้ที่หลายสิ่งหลายอย่างมันก็ฟุบๆไปหมด
อืม
บางกิจการก็ต้องปิดชั่วคราวเนี่ยเขาจะได้มาช่วยกันเย็บ
อืม
นะฮะทำหน้ากากผ้าของทางวัดเนี่ยนะฮะแล้วทางโรงงานเขาก็ได้พิมพ์ลายอีกเขาก็มีรายได้อีกนะครับนี่ฮะต้องไปพิมพ์ลายแบบนี้นะครับ
อ๋อเป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชน
ถูกต้องนะฮะซึ่งคุณสุดปรีดาก็ได้ไปคุยกับเจ้าของโรงงานนะฮะที่เป็นเจ้าของโรงพิมพ์นะฮะโรงพิมพ์ธนาวัฒน์ที่นครปฐมพิมพ์ลายยันต์เนี่ยแหละหน้ากากผ้าณปัตตลอดนะฮะ พี่เขาบอกว่ายังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยนะครับ
จากที่พี่แมวพิมพ์งานน่ะได้100%ใช่ไหมตอนนี้น่ะเหลืออยู่ 5% 5% เดือนหนึ่ง ไม่รู้จะกินอะไรกันอ่ะเหมือนฝนตกหน้าแล้ง กำลังจะขาดใจอ่ะเอ้ยมีลมหายใจต่อมาอีกอ่ะใช่ไหมล่ะพี่ก็ดีใจเด็กๆเขาก็ดีใจกันที่ได้งานหลวงพ่อมาโอ้โห โชคดีที่สุดที่หลวงพ่อให้งานเรามาทำ ยังขอบพระคุณหลวงพ่อใหญ่เลยเมื่อเช้าท่านมาเนาะ
เนี่ยเราก็ไปสอบถามข้อเท็จจริงมาให้
นะคะคุณผู้ชม
ครับ